สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาชุมนุมสังสรรค์กันอีกแล้วจ้าพอดี เอลีนาสาววัดสระแก้วกลับเมืองไทยมายังไม่ได้เจอกับมารีน้อยกับพี่เอ็มม่าเลยจ้าเขาก็เลยจะมาเจอกันวันนี้จ้า
ป้าจะไปมอนแต่แล้ว
เดี๋ยวก่อนเอลินาอยู่ไหน
ไปกับพ่อแล้ว
มาหาคุณป้าก่อน
ป้าไม่สวยก็เลยไม่มา
เอา Hi darling
อันนี้พูดแย่แฟนน้องกล้วย
<laughs> ทำไม่ถูกสักทีเอ้า
ตกใจเอลีนาแอบอยู่ตรงนี้จ้านึกว่าไปกับพ่อแล้ว
อ๋อ เอลิน่าไปมอนเดอเหรอ มารีน้อยเอลิน่าไปมอนเดอเหรอ อ้าว ทำยังไงล่ะทีเนี้ย
สองปากป้าเข็ม
มารีน้อยก็อุตส่าห์รอเล่นกับเอลิน่าอยู่เนาะแคท น่าร้องไห้แล้ว เอลิน่านี่นักกล้วยนี่ก็บ้าจริงๆเลยอ่ะ อุตส่าห์ไปเมืองไทยกลับมาว่าจะมาเล่นกับมารีน้อยซะหน่อย
Hallo?
โอ้
Hallo?
กล้วยเอ้ยหันหน้ากลับมาไอ้กระตกใจกำลังสิเว้ากำลังสิว่าเอ้าหลานเลยจุ๊บไป
Vi vaknade.
โอ้อัน เอาก็ชิมไม่รู้เรื่องใส่แต่ชูรสเนาะ
รสดีก็มีปลอมแล้วนะตอนนี้หัวหลกหัวหล่นงงแล้วว่า
Eline,
อ้าว
อันไหน
อีหลีเตี่ย
กินได้อันไหนปลอมอันไหนแท้แล้วตอนนี้
ทำไมน่ารักจังอะ เอลีนะ เอลีนา อีล่าเว้าลาวเป็นบ่ เอลีนะ ไปไทยมาเว้าลาวเป็นบ่
บ่เป็น
เว้าลาวเป็นว่าจังได
ข่อยบ่ลูก
ฉันรักเธอว่ายังไงภาษาลาวนั่นภาษาอีสานน่ะ
ข่อยบ่ลูก
ข่อยบ่รู้โอ้ยหลานก็ได้
Jag
ไป ข่อยสิพาเจ้าไปซื้อขนมไปบ่ เอาบ่
Ja.
เอาสิยาจังไดก็เว้าลาว
ไป
มะลิน้อยเว้าลาวเป็นไหมเว้าลาวไม่เป็นไม่ได้ไปซื้อขนมไปบ่ไปซื้อขนมบ่ บ่แม่นไป
สวัสดีค่ะมาพบกับแม่พี่แอมมาด้วยจ้ะ
เอเลน่าล่ะพูดให้ป้าเข็มหน่อย สวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยพี่น้องลูกหลานปากแดงทำไมสีเสื้อสวยจังเลยอ่ะมันแมทกันเลยมันเป็นชุดจ้ะพี่น้อง
Eline er så uheldig.
ก็มาดามรู้ไงว่ามันติดแดงดีพันนั้น
อย่างนี้แคทอย่างนี้ก็ไม่ออกไม่หลุดใช่ไหมเดี๋ยวลองคืนนี้อ่ะ
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
จริง
ไม่ค่อยเชื่อหรอกอันเนี้ยคำคุย
ได้ลิปสติกหลอดสวยงามสีแดงสวยจากน้องเล็กจากของฝากจากไทย
เอาไปน้ำเนี่ยแม่
เอาเหรอ นึกว่าให้ถือเฉยๆก็ชิลเกินทั้งขับรถทั้งดื่มกาแฟ
บอกก็จะมีคนงาม ก็มาดามมันเนาะเมียหลังผัวเป็นตำรวจผัวบอกไม่เป็นไร
เอาเต็มที่รถจัด
ทั้งขับทั้งถ่ายได้ ปวดคอไหมน้องเล็ก
ก็สิเป็นไปทั่วตัว
กระทายวิวแน่ก็ได้
อ๋อ
ซ่าแน่อุ้ยทำไมอวยกล้องไวจัง น้องเล็กอวยกล้องไวมากเลยเมื่อกี้เนี่ยต้องตัดนั่นน่ะ
มัน เหรอ
เดี๋ยวต้องไปเรียนกับหลานนะกับเอมม่าแล้วนะ
โอ้เหรอตายแล้ว
อย่าไปทำเหมือนตัวเองทำอะไรกลางคืนสิ
ไม่เป็นเนาะ
นั่นแหละจ้ะขอบคุณมากหนู
ไม่ค่อยเป็น
วันนี้น้องเล็กจะทำเล็บจ้าก็เลยอยากให้แม่เอมม่ามาเป็นเพื่อนก็เลยมาด้วยจะมาทำกับน้ำหวานนะเขามีบัตรใบประกาศนียบัตรไม่ใช่ว่าไปทำแค่2-3 วันแล้วมาเปิดร้านไม่ใช่ด้วยจ้าเขามีใบประกาศนียบัตรว่าทำอะไรมาบ้างเรียนเพ้นเล็บเรียนทำเล็บอะไรมาบ้างนะจ๊ะ แล้วก็เลยมาเป็นเพื่อนน้องเล็กมาถึงแล้วก็จะถ่ายดูก่อนจะว่าสีสันมีอะไรมั่งก็แล้วแต่แบบว่าจะแบบต่อเจลเนาะจ้ะเนาะหรือว่าแบบว่าถ้าเกิดว่าไม่ต่อเล็บแล้วก็มาทาเล็บเลือกสีเอาว่าสีอะไรหรือว่าจะให้ทำเป็นแบบไหนถ้าเป็นใกล้ๆคริสต์มาสก็จะทำเป็นรูปต้นคริสต์มาสใกล้ๆวาเลนไทน์ก็ทำเป็นรูปหัวใจรูปอะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะเนาะเพียงแค่บอกช่างมาจ้ะ อันนี้ก็ตะไบขัดๆถูๆนะจ้ะ ช่างคุณแม่ลูกอ่อน
เป็นงานเนาะ
อืม
ช่างเล็บเขาแบบว่าคุย
แต่ว่ารับงานได้ตลอดเวลาได้จ้าแต่ขอแค่ให้บอกให้ถามช่างว่า วันไหนว่างมั่งอะไรอย่างเงี้ยจ้า ช่างก็30 กว่าจ้ะคนมาทำก็30 กว่าจ้ะ ถูๆไถๆตะไบตะไบอันนี้เล็บแม่มากก็งามนะจ๊ะเนี่ย ทำตั้งนานแล้วจ้ะ
ทำไมผิวขาวจังเลยอะเล็บก็สวยผิวก็ขาว
และเอ็น
เอาสองสีเลยหนูเลือกเอาสีนี้เหรอ
ค่ะ
ขอดูคนหน่อยเนี่ยขอดูคนหน่อยสวย
มาจ้า
สวยมากกลับมาจากเมืองไทยขาวขาวออร่ามาเลยอะน้องกล้วยอะสาวสระแก้วอุ้ยวิวข้างนอกก็งามงามจ้ะ เสร็จแล้วก็จะเดินทางเมืองแล้วนะจ๊ะ
ขากลับจากทำเล็บน้องเล็กก็แวะร้านซื้อของจะแล้วบอกว่าพี่เข็มจะเอาดื่มไหมเดี๋ยวน้องเลี้ยงวันฉันแม่เอมม่าก็เลยจัดมาเลย2 กระป๋องน้ำ มะม่วงผสมกับสับปะรดจะมีแอลกอฮอล์น้อยนึง
ดุนเห็นเนาะมีเงินจ่ายบ่เนาะนั่น ญาติบ่มีเงินอยู่ อะไร มาเอาอันเขียวๆมาล่ะ
จากร้านแล้วก็มารับเอมม่าจ้ะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เอมม่านอนกับเอลินาและเอมม่าจะไปวันเกิดเพื่อนวันนี้จ้ะก็เลยมารับ
เดี๋ยวตรงนี้ข้างหน้า เห็นแล้วมอง เนี่ย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาหน้าเสื้อของวางไว้ข้างหลังเนาะ เวลาเที่ยวเองเด้อ รถน้ำมาส่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะกล้วยยังลูก
สวัสดีแล้วค่ะไม่สวยจังอ่ะไม่เจอกันนานอ่ะ
สวยเหมือนแม่นั่นแหละจ้ะ
ยังไม่ได้เจอกันนะ
Logo 4.
กลับมาบ้านแล้วจะไปต่อจะให้คุณสากินไก่กับข้าวเหนียวจ้ะ พ่อใส่ซอง เออไม่เป็นไรเพราะว่ากว่าแม่จะเอาลงอีก 2-3 วันนนหนูจะไปไหนลูกจะไปวันเกิดเหรอ เอมม่าจะไปวันเกิดเพื่อนจ้ะ2 ชั่วโมงครึ่งเนาะอีหล่ะเนาะซื้ออย่างกับวันเกิดมูลอีหล่ะ ไหนดูวันนี้แม่กับลูกเลือกชุดอะไรวันนี้เอาขาวจ้ะ เอาชุดขาวสวย แล้วก็มัตตาก็มาด้วยมัตตาก็จะไปวันเกิดจ้ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อมัตตาจะนั่งไปด้วยวันเกิดเริ่ม4 โมงจ้ะ
จากที่กลับไปทำกับข้าวอบไก่ให้เอมม่าแล้วให้คุณสาแล้วทีนี้ก็ทำชาเขียวมาด้วยจ้ะมาบ้านไอ้แคทเพราะว่าชาเขียวน้ำหวานเอาชาเขียวไปให้ทำมาจ้ะมาถึงแล้วก็น้องกล้วยก็กลับไปบ้านด้วยไปบ้านแม่เอมม่าแล้วก็กลับมาด้วยกันทำชาเขียวเสร็จแล้วก็มาแล้วก็เจอเอลีน่าคนสวยก่อนจ้าเนี่ยส่วนเจ้าของบ้านก็จัดเตรียมจ้ะ
เล็กชอบไข่ไหมน้องเล็ก
มึงลงทุนมาเยอะแล้วเข็ม
มึงอย่าหยุดมาติ80กำลังรอติ80 โลกำลังรออยู่
สู้ต่อไปนะมาดาม
จ้า
หมูปิ้ง
ว้ายใครทำไมจับไม่สวยเลยแคทน้องเล็กเหรอ
ใช่
สงสัยจับเป๊ะจับเป๊ะเลยนี่
คนงามแห่ง
แห่งสระแก้วมีคนเดียวนี่แหละ
จับไม่เป็นแต่
เบิ้งสีทายหมูปิ้งยับออกคานั่น
จับไม่เป็นแต่ขนมจีนนั่นแหละเป็นอยู่
โอ้ยเสียบน่ารักโอ้ยมันไม่เห็นออกมาก่อนแคทมันมืด บาทา ไม่ได้เอาบาทามาเองแล้วพี่แคทก็ต้มเปื่อยเกิน
ไม่เปื่อย แต่ก็เปื่อยกับของเกียนกินนิดนึง เพราะมึงนึกว่าโอ้โห นึกว่าลวกเฉย
ลวกจริงๆเราอะ น้ำยาข้าวปุ้นจ้ะน้ำยาใต้เขาเรียกน้ำยาอะไรแคทน้ำยาใต้เฉยๆน้ำยากะทิตาย
ๆน้ำยากะทิ นี่เดี๋ยวคุยกับป้าป๋านะ
ถามเด็กมันก็มาตลอดอะไรเด็ก <laughs> สร้างวาเนี่ย
มันเห็นไอ้มารีไหว้ท่ากบมันบอกว่า
ก็จะมีน้ำลำไยอร่อยๆจากน้องเล็กสาวสระแก้วทำมาจ้ะแล้วก็มี หมูจ้ะหมูหวานจากสวีเดนไอ้แคทซื้อมาโอ้ยไผ่โทรมาหน่อย มาได้จ้ามากินข้าวปุ้นนำกัน จานแรกนี้แม่แอม่าก็จะกินเป็นน้ำยาของไอ้แคทสาวใต้เนาะน้ำยากะทิใต้ว่าสั้น ก็ขอโซยไปก่อน กะละมังอุ้ยจานหนึ่งจ้า หลังจากนั้นก็นั่งคุยเม้ามอยแต่ไม่รู้ว่าทำไมเนี่ยอันนี้มันปากกับเสียงไม่ตรงกันก็ขอโทษขออภัยขอประทานอภัยหลายๆด้วยจ้า
ย่านไปสุกมีกัน ย่าน
หนี
อ้าวมันกินไปได้หลาย
จังคนเด้
ถึงจะสั่งก็มีคนรักอยู่
ช่างแม่ลูกอ่อนทำเล็บเสร็จแล้วก็มาสังสรรค์ปาร์ตี้อาหารเหมือนกันจ้าลูกก็เล่นอยู่ในโน้นคุณแม่ก็ทานอาหารไปก่อนก่อนที่ลูกจะกวน
ไม่เพราะว่า เขาไปแต่เช้า
พี่ปาติกไปเล่นกับน้องหน่อยดิพี่ปาติกน่ะ
แอลกอฮอล์ไม่ยุ่งจ้าขอยุ่งแต่กับน้ำลำไยนะจ้าแม่เอมม่าคนดีจ้า เนื้อลำไยล้วนๆเขาเอาน้องเล็กเอาเนื้อลำไยอบแห้งมาจากเมืองไทยเนาะจ้า
ก็เป็นแบบนั้นน่ะมันฟูอ่ะ แต่ไม่ร้อนแต่ไม่ร้อนเพราะว่ามันมีน้ำยายืดเหลืออยู่ปลายมันอ่ะ
เพราะว่า
แต่โคนอ่ะมันรอนแบบของเจ้าเลยถ้ามันยาวแบบ
เพราะว่าอย่างของโกก็เป็นรอน
เป็นแบบนั้นแหละ
ไหนแม่ที่นะไปปาร์ตี้นะ
โซเฟียป้าเข็มดูแก้มหน่อยลูก
เป็น
เฟียจ้า ป้าเข็มดูแก้มหน่อย
สมัยก่อน
ว้าวแก้มเป็นหัวใจด้วย
เคยดัดแต่ว่าน้ำยาดัดมันก็ออกแล้วตั้งเป็นเกือบ10 ปีแล้วเนาะ
แต่พี่แคทไม่ได้ดัดไงตลอดแต่หนูดัดทุกปีไงแล้วปลายมันตรง
ให้มารีน้อย นั่งพักแป๊บนึงจ้ะให้เขาตำบักหุ่งก่อน อิ่มแล้วก็มานั่งพักหน่อยนึงเขาจะตำส้มตำ เอาเร็วมาใส่ให้ป้าเข็มมาเร็วหัวใจชมพูอ่ะใส่ไหม
Yes.
มาใส่ มารีปิ่นไปอย่างมารีมันที่ตกได้นั่น ไม่เห็นหนูเลย ภาพมันบ่ชัดพี่น้องไอ้กล้องมันบ่แจ่มไม่เห็นโซเฟียเลยอะ เอา
เรียกที่แรกโซเฟียวาน ที่แต่งหน้าให้แม่เอมม่าไปไปมาเอาสติกเกอร์มาติดให้เพราะว่า ไอ้น้ำหวานเอาสติกเกอร์ของฟิลิปปามาให้เด็กๆเล่น
Nei. Ikke på nakken sine hår.
มารีน้อย
Gå du helvete! Alle vet at
โซเฟียบอกฉันว่าทุกคนต้องว่าเธอแบบน่ารักมากๆเลยแกล้งป้าเข็ม
Har vi ABC?
สวยไหม ป้าเข็มสวยไหม
ก็ตลก
ตลกเลยเหรอ อีหลากับตลกคือกันนั่นแหละ โอ้ยอยู่ตรงไหนมันก็มาคุมนะเดี๋ยวโซเฟียป้าเข็มชิมส้มตำเนี่ยเหรอ
เพราะว่ามะละกอครึ่งหนึ่งแบ่งสองนั่น
แต่พี่เป็นหวัดนะกุ้งไม่รู้จะมันจะได้กินหรือเปล่า
Ikke ta det
รสชาติ แซ่บแซ่บแซ่บพอแล้ว
ปลาร้าอีกไหมหรือว่าไม่
ไม่แซ่บแล้ว อีนี่ตำแซ่บอีหลี
Veldig fin.
หนูเหรอหรือปลาเข็ม
I du.
แซ่บพี่น้องอีกุ้งตำหุงแซ่บ
Hva ser?
แซ่บแซ่บเอาว่าไม่รู้ว่าลาวเป็นอยู่บ่ เว้าลาวเป็นว่าอีหลานั่น เว้าลาวเป็นบ่ บ่เป็นเลย เป็นหยังคือบ่เป็น
ข้อยบ่รู้
เจ้าบ่รู้ ข่อยกับบ่รู้คือกัน
ก็เขียนมาแย่แม่นะ
ไอ้ป้าเข็มเลยนะ
เออ
แม่
คนปวดเขานั่นน่ะ
อยู่ป้าเข็มโอ้โห เจ้าไม่ตกตกของร้านนักเนาะ
Du hel? Nei, pappa skjønner.
พอเอมม่าเสร็จจากวันเกิดแล้วพ่อเขาก็มาส่งที่นี่ต่อนะจ๊ะ อันนี้แพทริกอยู่ห้องปาร์ตี้จ้ะกับฟิลิปปาแพทริกกับฟิลิปปาเต้นกันเพลินเลยแล้วก็ให้ยายเข็มเต้นด้วย ส่วนอันนี้พอน้องกุ้งมาน้องกุ้งก็ทำน้ำเงี้ยวด้วยจ้ะน้ำเงี้ยวของน้ำยาของทางเหนือจะแซ่บแซ่บแม่เอมม่าชอบมากเพราะมีกระดูกอ่อนแล้วก็มีดอกงิ้วด้วยจ้ะเนี่ย อันนี้กินจานที่สองนะจ๊ะจานแรกนะน้ำยาคนใต้เสร็จไปแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นจานผสมจะเป็นน้ำยาเงี้ยว ของคนเหนือแล้วก็น้ำยาใต้ผสมกันจากจานที่สองแต่ว่าไม่หมดนะจ๊ะเพราะจานที่สองมันเยอะเกินแอบทิ้งจากกลัวเจ้าภาพบ้านเขาด่าเนาะอันนี้น้องกุ้งจะเป็นคนบอกว่ากินกับอะไรมั่งนะจ๊ะเนี่ยน้องกุ้งก็จะเอามือมาหยิบหอมหยิบต้นหอมผักชีผักกาดดองให้จ้ะเสิร์ฟดีมาก กินข้าวเสร็จแล้วเมียฝรั่งก็ไม่ทำอะไรจ้ะก็จะถอนหงอกกันถ้าบางคนเริ่มแก่รุ่นแม่เอมม่านี่ก็คือถอนไม่ได้แล้วจ้ะถ้าถอนก็ต้องถอนผมดำทิ้งเนาะมันเยอะแล้วก็ต้องย้อมจ้ะ ส่วนไอ้แคทนี่ไม่ใช่หงอกหรอกเพราะว่าไอ้แคทนี่มีหงอกแค่หน่อยเดียวเองส่วนแม่เอมม่าเยอะแล้วไอ้แคทนี่จะย้อมเป็นสีทองหรือสีอะไรอ่อนๆนี่แหละจ้ะ
ใหญ่
อุ้ยมึงดูความสามารถอีกกู
มา ถือเอามา
เข็มมึงดูดิ
เอามาใส่ปาก
ป้อนก็บอกหลานสิเอามาเอามาหลานไม่รู้ต้องบอกมาป้อน
ยกขึ้นสูงๆลูก เอาให้มัน
เอาเฮียงเอาสูงๆเอาสูง
เข้าจมูกไปเลย เอาในตู้เย็นลูก เดว่า ยาโคเมตตาเมตตา
ไม่อยากคือกินแล้วมันนี่
ออดแม่มาบอก
โซเฟีย
ยา
ดูดูคัน
เอลี่นะกับมารีมาอยู่ตรง
สูนีโลดกันสู่แล้วว่าเป็นดอก
เอลี่นะ
เออ
ตู้เท่าไหร่
มารีนอย
อย่ากะแล่นนัก
มีมารีผู้เดียวที่มันบ่อยู่ซื่อ
ยิกหีนะอีบอก
แล้ว
คนย้อมผมมีอารมณ์สุนทรีมากจ้ะก็กินน้ำแบบน้ำแดงไปด้วยอะไรประมาณนี้กินเบา
ถ้ากลับสี่ทุ่มถ้ามีพิซซ่าก็ได้อยู่เพราะมีกับข้าว แต่ถ้าไม่มี
ๆไอเอสาวระยองต้องขอตัวกลับก่อนจ้ะแล้วก็ฟิลิปปาต้องเข้าไปนอนจ้ะโอ้ยฟิลิปปาน่ารัก เนี่ย คนนอร์เวย์เขาจะก่อนจะกลับบ้านต้องกอดกันแคมกันหอมแก้มกันก่อนนะจ๊ะคุณหนามีแต่คนอยากกอดนะ แพททีก็อยากกอดน้องนะพี่น้องแพททีก็เลยอยากกอดฟิลิปปาแต่ว่าอายแต่ไม่ได้ก็กอดมารีน้อยก็รอต่อคิวจ้ะ อันนี้ น้องเล็กคนสวยสาวสระแก้วนะจ๊ะแม่มาจะชื่อจริง ๆ ชื่อน้องกล้วย ชื่อกล้วยจ้ะแต่ว่าแม่เอม่ามักห้องมาน้องเล็กเนาะเพราะว่าในกลุ่มที่คบหากันนี่มีเพื่อนแบบอายุน้อยสุดอะไรประมาณเนี้ย เออเท่าน้ำหวานนั่นแหละ แต่ว่าน้ำหวานแบบว่าอีกสไตล์หนึ่งเนาะแต่อันเนี้ยน้องเล็กก็คือแบบ อาจจะอีกสไตล์หนึ่งไงจ้ะก็เลยเรียกว่าน้องเล็กจะมันเว้าพื้นผู้ใดนะพี่น้องต้องตัดเสียงออก ส่วนอันนี้เด็ก กำลังเล่นซ่อนหากันจ้ะเล่นพอฟิลิปปากับเด็กก็เล่นซ่อนหากัน เอมม่าก็ดีใจได้มาหาเพื่อนๆเนาะลูกลูกคนไทยด้วยกันอันนี้มารีน้อยมาแอบตรงนี้จ้ะเพราะว่าแพทริกเป็นหนอน <laughs> มารีน้อยต้องแอบตรงนี้ ขอหอมแก้มลูกลูกก็ไม่อยากให้หอมจ้ะ อันนี้แม่เอมม่าจะแอบกลับบ้านเลยจ้ะเพราะว่าไม่แอบไม่ได้เขาจะดึงให้อยู่ต่อก็เลยแอบอันนี้เป็นของขวัญเอลีนาตั้งแต่คริสต์มาสนะจะเอามาให้เอลีนาจากนั้นแม่เอมม่าก็จะแอบหนีกลับบ้านเลย
มาถึงบ้านแล้วจ้ะกลับจากบ้านไอ้แคทแล้วทีนี้พี่ออยจะเอาขนมวันเสาร์ ให้เอมม่า
Ok, vi ser på
ขนมทุกๆวันเสาร์เขาจะซื้อให้ลูกนะว่าพี่ออยเป็นคนซื้อให้น้องเอง เอ้ยเขียวนะแม่ชอบขอแม่ได้ไหม
น่ะ
เอาไม่ได้เหรอ
นี่สีฟ้า
โอ้สีฟ้าเหรอไม่ใช่สีเขียว
Two.
สอง เอากินเลยเหรอไม่ทำอะไรก่อนเหรอ
ขอบคุณค่ะ
โอ้สมาร์ทนี่แม่ก็ชอบนะเนี่ย อะปะปะเด้อ มาชะกูอิสโกหาบเทกุนเนี่ย
Alle skal dele.
วันที่ไปกินอาหารบ้านไอแคทนี่นะจ๊ะก็คือมันเป็นวันเสาร์ทีนี้พี่ออยนี่มันจะมีที่นอร์เวย์เขาจะมีขนมสำหรับวันศุกร์วันเสาร์เนาะกินแบบดูทีวีกับครอบครัวตอนเย็นตอน2 ทุ่ม3 ทุ่มอะไรอย่างนี้จ้ะแม่มาก็เลยต้องแอบมาไม่งั้นก็ไม่ได้นี่เนาะเพราะว่าพี่ออยบอกว่าแม่น้องออยออยอยากทำ lørdagskos แล้วฉันก็เลยกลับมาบ้านจ้ะแล้วก็ต้องแอบหนีมาจ้ะจากนั้นก็มากินขนมกินน้ำโค้กอะไรซุมแซวกันจากคุณสาเขาก็จะนั่งประจำของเขาด้วยจ้ะขอโทษด้วยเพิ่น เขาไม่ได้ดีบาทาใส่อันกล้องด้วยจ้ะเขาก็จะประมาณนี้แหละนอนแบบนี้เนาะขอบคุณด้วยจ้าบ๊ายบาย